สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ ทีนี้เราจะมาตำพริก เราจะใช้พริกสดนะคะ เราจะไม่ใช้พริกแห้งค่ะ ชอบใช้พริกสด มัน มันหอมดี นี่ค่ะ พริก พริกแดงนะคะ ใส่เกลือสักหน่อยนะคะ ใส่ ใส่หัวหอมค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ใส่กะปินะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาค่ะ ทานเนื้อปลาตำไว้ตำน้ำมันจะได้เข้ม จะได้เข้มข้นนะ น้ำจะได้ข้นๆค่ะ น้ำแกง น้ำแกงแกงส้มนะ ข้นๆ ข้นๆ ทีนี้วันนี้เราใช้เนื้อปลาทับทิม แต่จริงๆใช้ปลาอะไรก็ได้ อยู่ที่เราชอบอะค่ะ ตำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาทอดชะอมนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ เราจะใช้ไข่ ไข่ไก่สองฟองค่ะ เราจะเหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ ในชะอม นิดเดียวค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็มาใส่ชะอมเลย ไม่ต้องใช้ไฟแดงนะคะ ค่อยๆทอดให้เขา เอาทัพพีกดกดลงไปก็ได้ค่ะ พอเตรียมแล้วเราก็กลับข้าง ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เราจะให้เขาแห้งๆ แล้วเดี๋ยวเราก็มาตักเป็นชิ้นๆนะคะ ทีนี้เรามาทำตัวน้ำแกงนะคะ ตัวน้ำแกงเราก็ตั้งน้ำลงไป แล้วเราก็เอาเอาพริกแกงที่เมื่อกี้ตำไว้ลงไปละลายนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ของจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับที่ของที่เราเราเราใส่ด้วยนะคะ ถ้าเราของเยอะทุกอย่างก็ต้อง เยอะหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะคะ เกลือป่นอีกนิดนึงค่ะ นี่เราก็ใส่กุ้งนะคะ กุ้งนี่ต้องให้เดือดๆนะคะน้ำอ่ะ พอเดือดขึ้นมาอีกทีเราก็จะใส่ ชะอมไข่นะคะ พอเดือดอีกทีก็ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟใส่จานนะคะ แกงส้มชะอมกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ